วันเกิดคริสปี้วันเกิดคริสปี้แล้วเราจะสิบสี่นี่อายุ สามสิบสาม แล้วบ่ได้มาขายของเอียงแต่หนูจะบอกว่า my birthday is on the fourteenth of this month and I will turn thirty-three เวลาจะบอกว่าจะอายุ สามสิบสาม แล้ว I will turn thirty-three turn thirty-three จะ สามสิบสามเนาะนี่ก็บ่อยากที่จะขยี้เรื่องอายุเท่าใดเข้าใจบ่แต่คริสปี้ซิมีเอียง special ให้กับทุกคนคือมีบทเรียนการจำคำศัพท์แบบใหม่เนอะจ้ะหนูตั้งใจอีหลีว่าหนูจะให้เจ็ด step นี่แบบจับมือทำหนูบอกได้เลยว่า free lesson ก็คือฟรีเข้าใจบ่ฟรี <laughs> ฟรีเขานี่หลายหลายคนก็บอกคริสไว้ดูปากคริสเหมือนกับแบบเหมือนปลาที่กำลังรอขนมปังใต้น้ำเข้าใจบ่หนูก็ไปได้เห็นว่าเห็นด้วยเท่าใดหลังจากนั้นหนูก็เลยวางว่าเออมันก็คล้ายๆมันก็คล้ายนิดนึงหนูจะบอกนิดนึง a free vocabulary lesson จะเป็น free lesson ให้กับทุกคนได้ฝึกกันหนูก็จะช่วยให้ทุกคนนี่เลิกติดคิดไทยมั่นใจมากขึ้น ใช้คำศัพท์ถูกสถานการณ์มากขึ้นและที่สำคัญ ตัวอย่างหลายหลายหนึ่งคำศัพท์หนูจะพาเฮ็ดแปดล้านสามแสนห้าหมื่นประโยคหนูว่าอีหลีอันนี้หนูเอาเล่นนะจ๊ะอันนี้หนูเอาเล่นนะแต่ว่าสิเอาให้มันแบบหลายประโยคที่สุดเลย หนูบอกว่าฟรีก็คือฟรีบ่ต้องจ่ายเงินมันเป็นของขวัญวันเกิดที่หนูตั้งใจจะให้ทุกคนเข้าใจบ่คะนี่วิธีการง่ายๆ คือถ้า join เข้ากับกลุ่มของ Crispy Crispy ตั้งกลุ่มสำหรับ birthday ของ Crispy แล้วนะคะ ให้กดลิงก์เข้าไปได้เลย แล้วก็เราจะมาเรียนพร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ หรือถ้าทุกคนสงสัยอะไรมากมาย ให้ add ไลน์ Crispy ได้เลยพิมพ์ add เข้าไปก่อนเราตามแต่ Crispy ไลน์ Crispy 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 แต่พิมพ์ add เข้าไปก่อนเด้อจ้ามันถึงจะเจอเฮ้าเข้าใจว่าเรา add เข้าไปเลยสอบถามอย่างไรทั้งหนูจะปล่อยให้ดูพร้อมกันวันที่ สิบเจ็ด นี่ เพราะว่าอย่างรู้บอหนูนี่อาชีพหลักของหนูเป็นสายเก่ง สายเก่งแล้วคราวนี้ สิบหก นี่มันเป็นสิ่งที่แบบเฮาจะต้องโฟกัสอีกจะสังเกตได้เลยว่าหนูบ่เคยโพสต์อีหยังวันที่หนึ่งกับ สิบหก เลยเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันจะทำให้เลขหนูเคลื่อนเข้าใจบ่เพราะนี่หนูขออนุญาตอีหลีเลย สิ่งที่หนูต้องการอีหลี All I need from you is just a birthday wish ขอแค่ birthday wish นะคะ หรือว่าคำ Happy birthday ดีๆ ให้กับ Crispy หนูจะได้มีกำลังใจเฮ็ดงานแล้วทำสิ่งดีๆ ให้ชาวบ้านต่อไปเข้าใจบ่แล้วพบกันวันที่ สิบเจ็ด join เข้ามาได้จ้ะใน Facebook group นะคะ แล้วตอบคำถามสักนิดนึงบ่ตอบบ่ add บ่ตอบบ่ add เข้าใจบ่จ้ะ I'll see you. Love you.